เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาไปทำหน้าปกคลิปวิดีโอง่ายๆนะคะ กับแอปพลิเคชัน CapCut ด้วยมือถือเครื่องเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชัน CapCut นะคะ เข้าไปโหลดใน Play Store ก่อนได้เลย ส่วนของเราโหลดมาแล้วนะคะ นี่ CapCut สองพันยี่สิบห้า นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ ที่แอปพลิเคชัน CapCut นะคะ แล้วไปตรงที่แก้ไขนะคะ เป็นสัญลักษณ์กรรไกร เราก็เลื่อนดูนะคะ นี่ค่ะ ให้เรานะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ เครื่องมือนะคะ แก้ไขภาพค่ะ คนอาจจะเตรียมรูปภาพการ์ตูนหรืออะไรไว้นะคะ สำหรับที่จะทำนะคะ เกี่ยวกับหน้าปกของเรานะคะ นี่ อันนี้เราเตรียมไว้แล้วนะคะ จะเป็นหน้าปกตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ อ่า คลิกกดเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดคำว่าแก้ไขค่ะ นี่ เราก็มาอยู่หน้านี้นะคะ ก็จะมีแถบเครื่องมือด้านล่างนะคะ ถ้าใครจะทำเป็น เอ่อ ปกของคลิปวิดีโอใน Facebook นะ ก็ให้ปรับขนาดนะคะ ให้เท่าขนาดของคลิปวิดีโอของเรานะคะ เดี๋ยว เอ่อ ปกอันนี้เดี๋ยวเราจะปรับขนาดเป็นขนาด สาม สามต่อสี่นะคะ อ่า เมื่อเราปรับขนาดเสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่เครื่องหมายถูกค่ะ ใครนะคะ ไม่อยากได้พื้นหลังนะคะ เป็นสีขาว ก็ให้เลื่อนดูเครื่องมือด้านล่างนะคะ จะเห็นคำว่าพื้นหลังอยู่นะคะ ให้กดเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่สีนะคะ ของพื้นหลังนะคะ นี่ อ่า เป็นสีนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวลองปรับขนาดของรูปภาพกันนะคะ วิธีการปรับขนาดของรูปภาพนะคะ ให้คลิกไปที่รูปภาพค่ะ แล้วเราก็นี่ใช้สองนิ้วบีบแบบนี้นะคะ เราจะรูปภาพขนาดไหนนะคะ เราก็ใช้สองนิ้วนะคะ ย่อขยายได้เลย อ่า สมมุตินะคะ เราจะเอาเป็นประมาณแบบนี้ นี่ แล้วเราก็สามารถใส่ตัวหนังสือนะคะ เมื่อเราได้ขนาดตามต้องการและสีต้องการแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ ถ้าจะใส่ตัวหนังสือนะคะ ก็เลื่อน เลื่อนนะคะ กลับไปหาที่ตรงข้อความค่ะ แล้วเราก็เลือกนี้เลย เราจะใช้เทมเพลตก็ได้นะคะ เอาง่ายๆเนาะ อันนี้เดี๋ยวสาธิตแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะคะ ก็เลือกเทมเพลตนี้ขึ้นมานะคะ เราจะใส่เป็นชื่อคลิปวิดีโอก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นชื่อ ใส่เป็นชื่อร้านเราก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นชื่อคลิปวิดีโอนะคะ ก็มาสนุกในวันเด็ก อ่า โอเค เราก็จะใช้คำนี้นะคะ มาสนุกกันในวันเด็กนะคะ เราอาจจะทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับนะคะ พาเด็กๆไปเที่ยวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปรับขนาดตัวหนังสือได้เลย อ่า ในช่องตัวหนังสือนะคะ ถ้าใครจะใส่เป็นพื้นหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวขยับให้ตรง อ่า โอเค ก็มาใส่พื้นหลังให้กับตัวหนังสือกันนะคะ ให้คลิกนะคะ ที่ตัวหนังสือให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วให้ไปกดที่ นี่เลยค่ะ สัญลักษณ์แก้ไขนะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกคำว่าสไตล์ค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าพื้นหลัง แล้วก็ใส่สีให้ตัดกับตัวหนังสือนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะได้เห็นตัวหนังสือชัดขึ้น เป็นสีเหลืองก็ได้นะคะ อันนี้สาธิตแบบง่ายๆก่อนนะ โอเค แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ปกนะคะ แบบง่ายๆแล้ว ทุกคนจะใส่ เอ่อ บริเวณพื้นที่ว่างนะคะ จะใส่เป็นสติกเกอร์หรืออะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาใส่กันก็ได้ค่ะ ก็จะมีแถบให้ดูอยู่ข้างบนนะคะว่า มีสติกเกอร์อะไรบ้าง เราก็เลื่อนดูนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดู เอ่อ ผีเสื้อ เออ เราก็ใส่ผีเสื้อดีกว่า ผีเสื้อนะคะ ได้มาแล้วเราก็ปรับขนาดเหมือนเดิมนะคะ ใช้สองนิ้วนะคะ ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนไปตำแหน่งที่เราอยากได้ค่ะ อืม เราก็ใส่แบบนี้นะคะ ได้ตำแหน่งตามต้องการแล้วนะคะ ก็ให้ติ๊กตรงเครื่องหมายถูกค่ะ เราก็จะได้ผีเสื้อมาอยู่บนหน้าปกเราแล้วนะคะ เราอาจจะใส่เป็นชื่อช่องเรานะคะ เดี๋ยวเราลองไปใส่กันนะ ให้ตัวอักษรเหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้คำว่าข้อความนี่แหละค่ะ เราจะเลือกเป็นเทมเพลตหรือว่าเราจะเลือกฟอนต์ในการพิมพ์เองก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเลือกเป็นเทมเพลตนะคะ จะได้แบบง่ายๆแล้วก็รวดเร็วนะคะ อ่า เสร็จปุ๊บเราก็ไปเปลี่ยนข้อความในเทมเพลตนะคะ ให้เป็นชื่อช่องเรา ชื่อช่องหรือชื่อ หรือว่าคำบรรยายก็ได้นะคะ ภาพไม่ชัดขออภัยนะคะ เพราะว่าอยู่ด้านนอกค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาแก้ชื่อช่องก่อนนะคะ อ่า พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขยับนะคะ ตัวหนังสือมาไว้ตรงตำแหน่งที่เราอยากให้เขาอยู่นะ ใช้สองนิ้วเหมือนเดิมนะคะ อ่า ให้อยู่ตรงนี้ แค่นี้แหละค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดเครื่องหมายถูกค่ะ ไม่ชัดขออภัยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสทำคลิปใหม่ๆให้นะคะ อ่า แค่นี้นะคะ เอาแบบง่ายๆก่อนเนาะ ถ้าใครอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนก็สามารถใส่ข้อความให้เต็มกรอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้ส่งออกค่ะ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้ปกนะคะของคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ ด้วยการใช้แอปพลิเคชัน CapCut และมือถือแค่เครื่องเดียวนะคะ เมื่อเราถ่ายคลิปเกี่ยวกับวันเด็กนะคะ เราก็เอาปกนี้นะคะไปใส่ได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือวิธีการทำหน้าปกคลิปวิดีโอแบบง่ายๆนะคะ ลอง ลองทำดูได้นะคะสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ